โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมได้งานเค้กนะครับ งานเค้กนี้นะครับกำลังเป็นประเด็นร้อนในกลุ่มของ ไลน์แมนเราเลยนะครับ ว่าบางคนถึงกับขั้นโดนหักเงินค่าเค้กเจ็ดร้อยกว่าบาทเลยนะ วันนี้นะครับผมได้เค้กเป็นที่เรียบร้อยนะออเดอร์นี้นะ เดี๋ยวให้มาดูนะครับว่าสภาพหน้าตาก่อนที่จะไปถึงลูกค้า มันเป็นแบบนี้นะครับ กล่องบรรจุมันเป็นกล่องใสนะครับ สามารถที่ทำเห็นภายในได้นะครับ โอเคมาตรวจสภาพเค้กกันพร้อม ๆ กันเลยนะครับว่า ถึงปลายทางของลูกค้ามันจะเละเทะไหม ดูสภาพรอบข้างก่อนนะครับ มันไม่มีอะไรตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านปกตินะ ผมยังไม่มาถึงอ่าปลายทางนะครับ ร้านนี้เป็นร้านเค้กหอมมนนะครับ อยู่แถวๆปากเกร็ดเนาะโอเค เดี๋ยวผมจะวางไว้แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะล็อกไปตามวิธีของผมนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าปลายทางนะครับ มันจะเอ่อเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะโอเคไปโอเคครับ ตอนนี้นะครับผมเดินทางมาถึงหน้าหมู่บ้านของลูกค้าแล้วนะครับ ระยะทางในเอ่องานมันห้ากิโลแต่ผมอ้อมมาเจ็ดกิโลนะครับ เพราะว่าระยะทางห้ากิโลมันมีอุปสรรคนิดนึงนะครับ ทั้งลูกระนาดทั้งเอ่อหลุมนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงหน้าบ้านของลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้านะครับ ผมพาทุกคนนะครับ มาเช็คดูนะครับว่าเค้กชิ้นนี้นะครับ ไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดหรือเปล่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ ดูนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เพื่อป้องกันการลูกค้าร้องเรียนย้อนหลังแล้วเราจะถูกหักเงินได้ในภายหลังนะครับ อันนี้นะครับทุกคนช่วยเป็นพยานครับว่ามันไม่ได้เละแล้วก็มันก็ไม่มีความเสียหายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดูนะ ดูนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้าฝั่งหลังกล้องนี่นะครับ เราไปดูพร้อม ๆ กันนะครับ บอกก่อนนะครับว่าถ้าคลิปนี้จบแล้วไม่มีต่อแสดงว่าเรื่องราวเป็นปกตินะครับ แต่ถ้ามันมีต่อนะครับ แสดงว่าเค้กชิ้นนี้แม่งต้องไม่ปกติแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมหวังว่าคงไม่มีอะไรต่อจากคลิปนี้นะครับ ไปโอเคครับ ก็เสร็จสิ้นการส่งเค้กเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลูกค้า happy นะครับ คนส่งก็โอเคนะครับ หวังว่าคงไม่โดนหักหลังย้อนหลังนะสามวันนะครับ โดนหักตังค์ด้วยนะ ถ้าลูกค้าแจ้ง complain ว่าเค้กเละนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หวังว่าคงไม่มีอ่าคลิปต่อจากคลิปนี้นะครับ คงมีคลิปอื่นๆไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ